สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตสวนพ่อไพศาลครับ เป็นทุเรียนมันซอยบ้านน้อย บ้านน้อยตาหวานครับ นี่ก็เป็นทุเรียนอีกแปลงหนึ่งครับ ที่เป็นล้วนปนทรายครับพี่น้อง ของพ่อไพศาล เป็นประธานทุเรียนแปลงใหญ่ครับ ของอำเภอน้ำยืนครับ นี่แหละของเราก็ ปีนี้กะโลนคือกันครับพี่น้อง เนื่องจากภาวะโลก ภาวะน้ำฮ้อน อากาศฮ้อน เปลี่ยนอากาศเปลี่ยนแปลงครับ ของพ่อเราตัดไปแล้ว เกือบตันครับ รอบแรก มีดแรก มีดแรกเราตัดก่อนครับพี่น้อง ทุเรียนรุ่นล้วนปนทรายเลยครับพี่น้อง นี่ เป็นทุเรียนดินทรายครับ ทุเรียนม่อนนี่ 7 ปีครับพี่น้อง นี่เบิ่งเอาพี่น้อง ทุเรียนดินทรายเลยครับพี่น้อง ทุเรียน 7 ปีครับ ปีนี้กะ พอแล้วก็ว่าโลน พอแล้วไปธุระ เราไปธุระเนี่ย อุ้ย หลายอย่าง เดี๋ยวก็ไปอันสวนนั่นสวนนี่เนี่ย เป็นประธานครับ โอ้ย ต้นนี้ครับ คือดกแท้ครับ นี่ เราเป็นประธานแปลงใหญ่ของทุเรียนอำเภอน้ำยืนครับ พ่อไพศาล นี่นะครับ เป็นทุเรียนแปลงใหญ่ครับ ดกครับ สมบูรณ์ครับ เยอะครับนี่ ช่วงนี้ก็ตัดหญ้าออกจากโคนนะครับ พี่น้อง ระบบน้ำก็เป็นสองหัวนะครับ พี่น้อง สองหัวถึงสามหัว นี่ครับ สองหัวถึงสามหัวก็สามารถปิดได้ คอยได้ครับพี่น้อง ทุเรียนอยู่นี่บ่นิดหน่อยนะครับ แปลงใหญ่เลยครับ 10 กว่าไร่ครับ ทั้งหมด 10 กว่าไร่ครับ แล้วก็มีรุ่นน้อย สิเอาหน่วยปีหน้าก็มีครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทุเรียนดินทรายครับ สมบูรณ์ครับพี่น้อง บ่ได้แตกต่างกับดินแดงนะครับพี่น้อง นี่ แปลงนี้บ่ได้ยกโคกแล้วครับพี่น้อง ก็เราก็เฮ็ดเป็นหลังเตานิดนึง ไถกบเป็นคู่นี่แหละ นี่ครับ ระหว่างร่องกลางแล้วปลูกร่องกองครับพี่น้อง นี่ ปลูกร่องกองใส่ หน่วยมันใหญ่ดี สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ล่ะ สมบูรณ์ครับ มันโลนครับพี่น้อง ถ้าบ่โลนนี่แน่นกว่านี้อีก มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้อัปเดตโดนเลยนะครับ หลายเป็นปีแล้ว ปีที่แล้วนะครับ ทุเรียนแปลงนี่ เป็นทุเรียนดินทรายครับพี่น้อง พ่อไพศาลประธานแปลงใหญ่ครับ สูตรกะ ปุ๋ยกะใส่คล้ายๆกันนะครับ พี่น้อง สะสมอาหารเบ่งพูกะ 15 5 25 นี่แหละครับ 20 แล้วแต่ครับ ดูแลพวกแมลงก็คือกันครับพี่น้อง แต่ละสวน พวกเพลี้ยจักจั่นนี่ละมีปัญหาหลักครับ ดูแล นี่ครับ แขนงนี่ก็จ่งไว้กันครับ แขนงนี่ บ่ให้ใบมันแก่ครับ ผู้ลางคนก็เอาออกแล้วแต่ครับ นี่ พอแต่แขนงแล้วใบมันแก่เขียวเข้ม มันก็ดึงอาหารได้ครับพี่น้อง นี่ พี่น้อง หน่วยก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง ดีละ นี่ครับ แปลงม่อนน้อยครับ บางทีละ นี่ม่อนน้อย เริ่มเป็นหน่วยแล้วครับ ปีที่แล้วทุเรียนแปลงนี่เพิ่นได้ 20 ตันครับ นี่แหละทั้งหมด ทั้งแปลงใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่แปลงน้อยนี่กำลังเป็นปีนี่ครับ นี่ แปลงน้อยกำลังเป็นปีนี่ครับ นี่ครับ ทุเรียนตัวนี้ 4 ปีครับ มึงตีละหน่วย เอ้ย แน่นเลยครับพี่น้อง แน่นกิดเลย นี่ครับ เบิ่งครับ เทคนิคการแต่งงาแต่งกิ่งครับ แต่งออกงาปัด งาอะไรมันแซงมันแต่งตัดออกเลยเลยครับพี่น้อง ตัดสินใจตัดออกเลยครับ นี่ ตัวนี้บ่เป็นหน่วยเพิ่นก็แต่งงาเลยครับ บางทีละ แต่งงาให้โล่ง ทีมงานเดียวกันกับพ่อนกนี่แหละครับ บางทีละครับ ทุเรียนอยู่นี่เพิ่นปลูก 8 คูณ 8 ครับพี่น้อง 8 คูณ 8 นี่ตัวนี้เป็นปีแรกครับพี่น้อง ตัวนี้ทุเรียนเขาเอิ้นว่าทุเรียนสาวนะครับพี่น้อง ว่าง่ายทุเรียนสาวครับ ทุเรียนสาวกะ โอ้ ต้นนี้ติดทางครับ โซ่หมู่ขนาดเลย นี่แหละครับพี่น้อง นี่ทุเรียนสาวครับพี่น้อง บางทีละพูเต็มบล็อกเลยครับพี่น้อง เอ้ย ทุเรียนสาวครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ เดี๋ยวสิเบิ่ง ตัวนี้นะสิเป็นก้านยาวครับ นี่ นี่ทุเรียนก้านยาวครับ นี่ครับ ที่ทุเรียนก้านยาวครับพี่น้อง นี่ทุเรียนก้านยาว หน่วยมันสิเป็นทรงนี่ครับ นี่ก้านยาว ก้านมันสิยาวๆครับ หน่วยมันก็สิกลมๆครับ ต้นนี้มีอยู่ห้าหน่วยครับ ทุเรียนก้านยาวครับ นี่ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ ก้านยาว ตัวนี้มัน นี่พี่น้อง ทุเรียนแบบเจอพายุนะครับพี่น้อง นี่ ยอดก็สิหักลงครับพี่น้อง ยอดหักลงก็แต่งงาแต่งแขนงข้างล่างนี่แหละครับ ทุเรียนเจอพายุ หักลงก็เฮาก็แต่งไว้ บานก็ ครับ ขึ้นไปเทิงนั่นก็สิเป็นแต่งเป็นยอดใหม่ครับ ทุเรียนมันก็บ่ตายไวปานใดนะครับ ถ้าพายุแล้ว มันมีง่าขึ้น เฮาก็จั่งแต่งเป็นกิ่งประธานไปนะครับพี่น้อง นี่ ต้นนี้มีอยู่สองหน่วยสามหน่วยครับ มีแต่บักใหญ่ๆ เลยครับ โอ้ย 7-8 โลปานนี้ครับ อู้ ปีนี้ทุเรียนใหญ่ คือใหญ่สมบูรณ์เลย ปีนี้ครับ สวนนี่ครับ ดีละ สูตรม่วนนี่มันก็อยู่นำปุ๋ยเฮาครับ ทุเรียนสิเต็มภูบ่ภูนี่ มันอยู่นำปุ๋ยเฮาครับ ปุ๋ยสูตรเบ่งภูเด้อครับพี่น้อง ช่วง 50 วัน 60 วันมาครับ สูตรเบ่งภูได้ก็ใหญ่ครับ อุ้ย ต้นนี้มันสิบ่ 10 โลบ่ครับพี่น้อง บาดโธ่ หน่วยนี่ 80 พุ้นแล้วครับ ใหญ่แฮงครับ โอ้ย นี่แหละครับ <laughs> บาดโธ่ ตัวนี้คือใหญ่แฮงหน่วยมัน โอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละทุเรียนใหญ่ ทุเรียนยักษ์ครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง เชิญพี่น้องเบิ่ง พายุมานี่ครับ โคนลงแบบนี้กะ เพิ่นก็เอาขึ้นนิดนึงครับ แต่เด้อพี่น้อง เพิ่น ถ้าลักษณะพายุโคนมงนี่ เพิ่นสิเอาขึ้นนิดนึงครับ ถ้าเอาขึ้นแฮงฮากสิหักครับ ขาด เพิ่นเอาขึ้นแล้วก็เอา <laughs> ไถค้ำไปเลยครับ นี่แหละครับ ไถก็สิมีแขนงขึ้น ถ้าแบบนี้ มันก็บ่ตายครับ แบบหนึ่งมันพายุมา มันขาดจำเหง้าก็คือตายครับ ตัวนี้เอาขึ้นนิดนึงครับ ขึ้นเพื่อพยุงไว้ อู้ สวนเราปีนี้ทุเรียนหน่วยใหญ่แฮงครับพี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ปีนี้ โอ้ย ติด สวนพ่อไพศาลครับ ใหญ่อีหลี นี่แหละครับ ต้นขนาดมันโคนนะครับพี่น้อง มันโคนเนี่ยก็ไม้ค้ำไว้ มันอยากเป็นหน่วยยังครับพี่น้อง โคนน่ะก็อยากเป็นหน่วยนะครับพี่น้อง โอ้ย ปีนี้หน่วยใหญ่แฮงครับ เพิ่นสิตัดนี่ครับ วันที่ 20 นี่ครับ 20 กว่านี่ครับ เริ่มทยอยตัดครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นตัดอันนั้นทรงลงแล้วครับ ทรงลงครับพี่น้อง เพิ่นตัดทรงลงแล้วครับพี่น้อง โอ้ย แต่ละหน่วยครับ ใหญ่แฮงเด้อ โอ้ย ตัวนั้นแฮงคักแฮงครับพี่น้อง สองหน่วยน่ะ สองหน่วยมันสิบ่ 15 โลบ่ครับ โอ้ย ทุเรียนเราคือใหญ่เลยพี่ หน่วยใหญ่แฮงเลยครับ นี่แหละครับ แถวนี้ อุ้ย ใหญ่โพด ใหญ่โพด พี่น้องเอ้ย ครับ ทุเรียนบ้านน้อยตาหวานนะครับ พี่น้อง ทุเรียนดินทรายครับ เบิ่งหน่วยมันครับ พี่น้อง ใกล้ๆ ครับ อุ้ย มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง ว่าพี่น้องก็สงสัย ว่าทุเรียนดินทราย บ่แม่นทรายแบบอันนั้นที่พี่น้องก็ว่าทุเรียนดินทรายก็บ่แม่นว่าสิทรายแบบสมปูนเด้อครับพี่น้อง ล้วนปนทรายครับ ทรายแบบเฮาปลูกมันปลูกหยังนี่แหละ บางเทื่อพี่น้องก็สิบ่เข้าใจว่าทรายแบบใด บางคนก็ว่าทรายแบบสมปูน บ่แม่นครับ คำว่าล้วนปนทรายนี่ก็เป็นทุเรียนทรายทามทรายดงก็ว่าได้นะครับ บ่แม่นทรายขาวๆ ครับ ล้วนปนทรายนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานี่ครับ นี่ละ ของตำบลโซ่งครับ ตำบลโซ่ง บ้านน้อยตาหวาน อำเภอน้ำยืนเฮาครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ ทุเรียนล้วนปนทรายครับพี่น้อง ว่าเป็นลูกได้ส่ำใด ติดส่ำใดครับพี่น้อง ดกอีหลีครับ นี่ละ หน่วยใหญ่พร้อมนะครับพี่น้อง ครับ บางทีละ โอ้ย ทีละครับ งาละสาม งาสี่ครับพี่น้อง หน่วยใหญ่แฮงครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็มาอัปเดตสวนพ่อไพศาลทุเรียนประธานแปลงใหญ่ครับพี่น้อง ประธานแปลงใหญ่เกี่ยวกับทุเรียนอำเภอน้ำยืนเฮานี่แหละ เราบ่อยู่ครับ มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นจั่งใดครับ บ่ได้มาจักเทื่อครับ โดนแล้วครับ เป็นปีแล้วครับ ตั้งแต่ปีกายพุ้นครับ เป็นตั้งแต่โยงกิ่งพุ้นครับ บ่ได้มาจักเทื่อครับ สวนยาก ถ้าเข้าสวนแล้วก็ยากนำครับ กะถ้ามาก็มาแต่ช่วงวันอาทิตย์ครับ หยุดปิดร้านเนี่ยครับ จั่งได้ไปสวนนั่นสวนนี่นะครับ เพราะว่าอยู่ร้านก็ค้าขาย กะปิดก็จั่งได้ไปสวนผู้นั้นผู้นี้เนี่ยครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับ เฮ้ย ของแท้เลยครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ